ปัญหาถามเข้ามาสองฉบับนะ ผมเข้าใจ ไตรลักษณ์นะด้วยสุตตมยปัญญา คำถามก็คือ ผมควรปฏิบัติอย่างไร ในขณะเดินจงกรมเพื่อให้เข้าถึงไตรลักษณะ ด้วยภาวนามยปัญญา ก็คือ กระทำตัวภาวนามยปัญกระทำตัวภาวนามยปัญญาให้เกิดขึ้นบ่อยๆจับตัวภาวนาให้อยู่นะ ว่าตัวภาวนาคืออะไร โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการคือตัวภาวนา ถ้ามีโยนิโสมนสิการ หมายถึง กำลังภาวนาอยู่ ถ้าไม่ได้โยนิโสมนสิการไม่ได้กระทำภาวนา ปัญญาจะเกิดจากการกระทำภาวนานะ การกระทำภาวนาก็คือการกระทำโยนิโสมนสิการ เราก็โยนิโสมนสิการไปตามลำดับ โยนิโสมนสิการในร่างกายที่กำลังเดินโย โยนิโสมนสิการในร่างกายที่กำลังยืนโย โยนิโสมนสิการในร่างกายที่กำลังนั่งอยู่โยนิโสมนสิการในร่างกายที่กำลังนอนอยู่ก็คือใส่ใจ ใส่ใจการก้าวแล้วเห็นเท้าก้าวไปด้วยใจนะ ใส่ใจร่างกายที่เคลื่อนเห็นตัวเห็นร่างกายเคลื่อนไปด้วยใจ เห็นเท่านี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ โดยไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ต้องไปคิดนะ ใส่ใจไปอย่างนี้เพียงอย่างเดียว พอใส่ใจไปอย่างนี้ ก็จะเริ่มรู้ทัน รู้ทันอะไรรู้ทันเท้าที่ก้าวไปรู้ทันกายที่เคลื่อนอยู่ พอใส่ใจไปมากมากเข้ามากเข้ามากเข้า เริ่มเห็นใจคิดนะ เห็นใจคิด พอเห็นใจคิด คราวนี้ จะเริ่มมองเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่ละทางแต่ละทาง ความรู้สึกทางตาความรู้สึกทางหูความรู้สึกทางจมูกความรู้สึกทางลิ้นความรู้สึกทางร่างกายเนี่ย พอสามารถ เห็นความรู้สึกแต่ละทางแต่ละทางเนี่ยความรู้สึกทางใดมาปรากฏไม่ต้องทำอะไรเลยโยนิโสอย่างเดียว ความรู้สึกทางตาปรากฏโยนิโสความรู้สึกนั้น แล้วก็ความรู้สึกทางหูปรากฏโยนิโสความรู้สึกนั้น ความรู้สึก ทางจมูกปรากฏโยนิโสความรู้สึกนั้น ความรู้สึกทางลิ้นปรากฏโยนิโสความรู้สึกนั้น ความรู้สึก ทางร่างกายปรากฏโยนิโสความรู้สึกนั้น เราเพียงใส่ใจ ในความรู้สึกแต่ละความรู้สึกแต่ละความรู้สึก พอเริ่มใส่ใจในความรู้สึกแต่ละความรู้สึกแต่ละความรู้สึกนะ ทำให้มาก ต่อไป จะเห็นเป็นสองประการ เห็นเป็นสองประการก็คือไม่ได้มีแต่ความรู้สึกอย่างเดียว มีความรู้สึกทางตาเพราะมีรูปมากระทบตา รู้สึกทางตาจึงเกิด ก็จะเริ่มมองเห็นว่ารูปที่กระทบตาก็มี รู้สึกทางตาก็มี เห็น ได้สองประการเวลาใดนี่คือปัญญาญาณเกิด ยังไม่ต้องเห็นไตรลักษณ์นะ เพราะ การเห็นไตรลักษณ์ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน ต้องมองเห็น สิ่งที่มันเกิดแก่ตัวเราเนี่ยถ้ามันมีความรู้สึกทางตา โยนิโสจนกระทั่งเห็นว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกตัวเดียว มันมีอีกสิ่งหนึ่ง มาปรากฏให้เห็นด้วย อะไรที่มาปรากฏให้เห็นก็คือ มีรูปที่กระทบตา ปรากฏแก่ความรู้สึก ก็จะเห็นสองประการว่ารูปที่กระทบตาก็อย่างหนึ่งความรู้สึกที่รับรู้รูปก็อีกอย่างหนึ่งมีอยู่สองประการ จนเห็น เป็นสอง ทุกทาง เห็นเป็นสองทางตาเห็นเป็นสองทางหูเห็นเป็นสองทางจมูก เห็นเป็นสองทางลิ้นเห็นเป็นสองทางร่างกาย เห็นเป็นสองทางใจเนี่ย เห็นอย่างนี้ เรียกว่า ปัญญาญาณ ปัญญาเกิด แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะโยนิโสอย่างเดียวเนี่ย โยนิโสในความรู้สึกกับอารมณ์ของความรู้สึกสองประการนี้นี่แหละ พอโยนิโสในสองประการนี้ ให้มากเข้ามากเข้านะก็จะเริ่มมองเห็นว่า ความรู้สึกเนี่ย ไม่ได้เกิดเอง มีเหตุทำให้เกิด อารมณ์ของความรู้สึกก็มีเหตุทำให้เกิด เรียกว่าเริ่มมองเห็นสาเหตุ ของความรู้สึกและอารมณ์ของความรู้สึก พอกระทำโยนิโสให้มาก จากนั้น ไตรลักษณ์จึงจะเริ่มปรากฏนะ ไตรลักษณ์ปรากฏอย่างไรอ่ะ ความรู้สึกที่เกิดเนี่ย เกิดจริง แล้วก็ตั้งอยู่จริงและดับไปจริงๆเนี่ย ความรู้สึกนั้นมีจริง ปรากฏอยู่จริง และหมดไปจริงๆ เห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเนี่ย เห็นสิ่งที่เกิดมาแล้ว ต้องสลายไปนะแปรเปลี่ยนไป คงทนอยู่ไม่ได้ดับไปหมดไปก็คือเห็นการเกิดเห็นการดับ เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย ตอนนี้เรียกว่าเริ่มเห็นโดยไตรลักษณะนะ จนกระทั่ง เห็นชัดเจน เห็นแต่เกิดกับดับ แล้วก็เห็นการดับไปเห็นหมดไปเนี่ยวิปัสสนาปัญญาก็เกิดเนี่ย ต้อง เห็น เป็นสองประการให้ได้ก่อนนะ ทางตา เห็นเป็นสองประการนะ แล้วการจะเข้าไปเห็นเห็นได้จากการกระทำโยนิโสมนสิการไม่ได้เห็นด้วยอย่างอื่นไม่ได้เห็นด้วยการอ่านตำรับตำราไม่ได้เห็น จากการฟังธรรมะแล้วเข้าใจไม่ได้เห็นอย่างนั้นแต่เห็นด้วยการใส่ใจมองดู แล้วสิ่งนั้นปรากฏให้เราเห็นจริงๆเนี่ย นี่คือเรียกว่าเห็นนะ <coughs> คำว่าเข้าใจกับคำว่าเข้าถึงเนี่ยนะเข้าถึงก็คือเห็นจริงๆนะ เข้าใจก็คือฟังธรรมะและเข้าใจเรียกว่าเข้าใจด้วยสุตตมยปัญญา แต่เข้าถึงด้วยโยนิโสมนสิการ <coughs> การดับทุกข์ ในทุกเรื่องราว เพื่อ เข้านิพพานนี้ คือปัญญา ที่รู้เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป ให้ปล่อยวางว่างเฉย ทิ้ง อารมณ์ อะไรเนี่ยทิ้งอารมณ์เบิกบาน ให้ทันความคิด อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ทิ้งหรือตั้งอะไรหรือทั้งก็ไม่รู้นะ ทั้งอารมณ์เบิกบานในความคิด ไม่ไปต่ออารมณ์เรื่องราว แย่ๆนั้นคือการดับทุกข์เข้านิพพาน ยังนะยังไม่ดับ <laughs> มันยังไม่ได้ดับง่ายๆแบบนี้นะ จะขอพระอาจารย์ทบทวนย้ำคำสอนนำจิตชุดนี้อีกครั้ง ขณะเห็นทุกข์ดับทุกข์ มุ่งนิพพาน <coughs> คือ ต้องทำวิปัสสนาปัญญาให้เกิดก่อนนะ วิปัสสนาปัญญาเริ่มต้นจาก <coughs> ปัญญาญาณนะปัญญาญาณก็คือ เห็น แยกรูปแยกนามที่ว่าเห็นเป็นสองนั่นคือแยก จิตออกจากอารมณ์ของจิต แยกตัวรู้ออกจากตัว ถูกรู้นะ ไปเห็นตัวรู้กับตัวถูกรู้แยกออกจากกันเป็นคนละตัวเนี่ยเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แล้วก็เห็นเหตุ ปัจจัยของความรู้สึกว่าเกิดมาจากอะไรเนี่ย เห็นเหตุปัจจัยของอารมณ์ว่าเกิดมาจากอะไรท่านเรียกว่าปัจจยปริคหญาณ เห็น โดยไตรลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเรียกว่าสัมมสนญาณ ยังไม่ใช่วิปัสสนาตัวแท้นะสัมมสนญาณ เห็นการเกิดการดับ พร้อมกับการกำจัดวิปัสสนูกิเลสได้เรียกว่าอุทยัพพยญาณนี้วิปัสสนาญาณเริ่มเกิด เห็นการดับไป นี่คือวิปัสสนาญาณนะ เห็นเป็นภัยน่ากลัวเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นเป็นของน่าเบื่อหน่ายนี่คือวิปัสสนาญาณ แล้วก็ ปัญญาต้องการหลุดพ้นปัญญามองหาทางหลุดพ้น นี่คือวิปัสสนาญาณนะแล้วก็ ปัญญาวางเฉย ใน สิ่งที่เราเห็นก็คือสังขารธรรม ท่านเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณนะ และต่อจากนั้นอนุโลมญาณเกิด ก็ กำจัดอวิชชานะ ทำให้โคตรภูญาณเห็นนิพพานนะ จากนั้นมรรคญาณเกิด มรรคญาณเกิดเนี่ยมรรคญาณเกิดได้เพราะกำลังของ วิปัสสนาญาณมีกำลังแก่กล้านะ วิปัสสนาญาณมีกำลังแก่กล้าอย่างไรก็คือมีกำลังแก่กล้าในการที่จะกระทำให้อริยมรรคมีองค์8ประการ เกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง8ประการได้นะ เมื่ออริยมรรคมีองค์8ประการเกิดขึ้นครบ8ประการเวลาใดนะ ก็ทำหน้าที่รู้ทุกข์นะ การรู้ทุกข์ จะหยุดตัวสมุทัยคือตัณหา การหยุดตัวสมุทัยคือตัณหาได้ท่านเรียกว่านิพพานนะ นี่คือ การ เห็นอริยสัจธรรมนะ การทำกิจในอริยสัจทั้งสี่ แล้วก็มีอานุภาพกำจัดกิเลสตามสถานะของมรรคแต่ละมรรคนะ โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคนะ กำจัดกิเลสตามสถานะของมรรค ก็พอสมควรแก่เวลานะ สุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าคุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ทุกท่านมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกท่านเทอญ